สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับผมมื้อนี้นะครับผมเบียร์กลับมาซื้อไก่นะครับ ที่อ่าแมคโครนะครับผม ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มเลย น้ำจิ้มแล้วก็ไก่ข้างในนี้นะครับ แช่เย็นไว้นะครับผมนะ ตอนนี้เบียร์ก็มีธุระด่วนนะครับ ที่ต้องมาโรงเรียนครูติ๋วสอนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนครูติ๋วสอนนะครับ อ่าหลายคนอาจจะงงว่าเบียร์มาทำอะไรนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราเดินมาหาครูติ๋วกันเลย เพราะว่า ต้องมาเอาสิ่งนี้ก่อน ถึงกลับบ้านได้นะครับผม ครับโรงเรียน แต่ว่าหากนักเรียนยังบ่มาครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบอ่าโควิดนะครับ ก็จะมีแต่คุณครูนะครับ มาทำงานกันนะครับ หิวข้าวอยู่พี่น้องทันได้กินข้าวแต่เช้าเลยมื้อเช้านี้ไปซื้อไก่อยู่แมคโคร กว่าเขาจะเอาของมาเทนี่นานมากนะครับ นานมากเลย เดี๋ยวก็รอนาน อุตส่าห์ไปตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับ ซื้อของเพิ่งเสร็จนะครับผม เดี๋ยวมารอกันนะครับ โอ้โหเปื้อนขนาดเลย ครูติ๋วก็อยู่นู่นเดี๋ยวมานั่งรอตรงนี้ดีกว่า มาแล้วนะครับผม ยังกลับบ้านเมื่อไหร่พี่น้อง เดี๋ยวต้องมารอเอาสิ่งนี้ก่อนนะครับผมจึงกลับบ้านได้สวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอ้ยแต่กูหูว่าอายเพิ่นมาถาม
บอกตอนแรกว่านั่นนะนั่น
ตอนแรกว่าสิเมื่อแล้ว
ย่านเออ
ยังไม่ได้นับเด้โกยโกยโกยมา
เอามานับก่อนก็ได้
มีหอดหมื่นเดียวอะ มาดูนะครับว่าเรามารอเอาอะไรครับ โอ้โห
ตะกี้มันมีหลายอยู่แล้วนะก็เอาไปใส่เบิด
เอ้า มีซ้ำนี่นะ
มีซ้ำเนี่ยแล้วจ้าใส่เบิดแล้ว
อ๋อ นี่ครับ
อันนี้ปวดให้หนู
ห้าแปดเก้าสิบ
เราอยู่บ้านยังอยู่เนาะ
มาตัวทานจ้ะ
โอ้เอาไว้เอียเด้อมารอบหน้าเด้อ นี่ครับเบียร์มารอเอาเงินเหรียญนะพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าเบียร์จะเวลาทอนเงินนี่เงินเหรียญนี่จะใช้เยอะมากเลยนะครับ นี่ไม่ก็เลยมาโรงเรียนครูติ๋วนะครับผม
ไปจักเรียนนั่น
มาแลกเงินเหรียญนั่นเองนะครับ เพราะว่าขายคนเดียวเด้มันสิบ่ทันเพราะว่าต้องไปแลกเงินนี่ยากเด้พี่น้องก็เลยต้องหาแลกเงินไว้ก่อน
ยามขายของกับมือบ่มีเงินเหรียญกับพะโลพะงาน
อืม
บ่มีบ่มี
บัดยามเบิดก็เบิดอีหลีเดะเงินเหรียญเรานี่ บัดยามมีก็มีอีหลีเดะ
เอาไป เอาไปตลาดนะมันมันมีคนแม่ค้าเขามักว่าสั่นเวลาเอามาอีกได้เด้อเหรียญ
อืม เอาไว้ให้แหน่หลายหลายโลด
จ้า
ครับ
สิห้าพันแบบนี้
เอ๊ะได้เห็นมาสามพันแล้วตกใจเบิด
ประมาณห้าหกร้อยมั้งอะ
เท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบ
นี่เลย
ไปสนิท
บรรยากาศก็เดิมมาเฮ็ดงานครับพี่น้องอยู่
เบิดแล้วเกลี้ยงกระเป๋าเลย
มานั่งกัน
โรงเรียน วันนี้ครึ้มๆ อ้าว ติวจำมาซะ
ไม่อยู่เฮือน
งานกินข้าวแล้วบ่เลย
สี่
ก็ที่หากินแล้วเข้ามา
หก เจ็ดอันนี้เจ็ดสิบหอดพันจ่อย
แล้วเราต้องเอาหกชุด สี่ชุดมาได้
<laughs>
สี่
ได้ได้เท่านั้น ได้เท่าไหร่
เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่บอกนับดู
แปดร้อยหกสิบ
เจ้านะ แปดร้อยหกสิบ
อ๋อ นี่ครับ ได้แปดร้อยหกสิบบาท เอาเมื่อทอนมาแรงนี่เบิดพอดี
โอ้ยเนาะขายดี
เอาเบิดพอดีเลย เอามาเนี่ย กี่ก้อน
<laughs> เอาไปข้างในก่อน
โอเค นี่ครับ
เป็นยังไม่ติด
ครับผม ตอนนี้ก็
กระสอบ ใส่เบิร์ด
แลกเงินเสร็จแล้วครับพี่น้องนะครับ เอาเงินเหรียญ เพราะว่า
จะไป
ต้องใช้เงินเหรียญทอนนะครับ เอาอย่างอันนี้เมื่อแล้วบ่
ไปหลายมือ
หรือว่าเงินมาเติมน้ำมันนำ มันเงินอยู่สองพัน
โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
เอาใส่ยังไง ไปทอนเขาเนาะ
บ่พอทอนลูกค้า
อืม พอทอน จะได้ฝากไหม มีฝากอยู่บ่ โอเค งั้นทีแรกก็เอาไปฝากธนาคารครับพี่น้อง <laughs> โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย